สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ดักไกเกมเมอร์นะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างกับดักใน Minecraft เนี่ยครับ เออผมตกกับดักตัวเอง โอเค เดี๋ยวสร้าง world ใหม่เลย อ่ะ shit กับดักที่หนึ่งครับ ก็คือ กับดักประตูบ้านนะฮะ สมมติเราลองสร้างบ้าน หลังนึง เออ โอเค หนึ่ง สอง สาม สร้างหลังเล็กๆอ่ะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วหนึ่ง สอง สาม ก็อาจ ก็อาจจะไม่สวยฮะ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สอนสอนสร้างบ้านนะ นี่ครับ สมมติบ้านก็จะเป็น ก็แบบนี้นะฮะ คร่าวๆอะ แล้ว คนที่ชอบวางแผ่นเหยียบไว้หน้าบ้านใช่ไหม ให้เราขุดลงไปฮะ ผมไม่ตกโลกไปเลย แล้วก็ อืม ที เอ็น ที ไหนวะ อันนี้เหยียบ อันนี้เหยียบแล้วตกโลกนะฮะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้ทำกับดัก ที เอ็น ที ธรรมดา วาง ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้ เออไม่ใช่ ตรงนี้ หรือว่าถ้ายังไม่เนียนคุณก็ เอากรวดวางแทนนะฮะ แล้วก็ทำเป็นทางเดินนะ ทางเดิน ทางเดินมาบ้าน ทำให้มันเนียนๆนะฮะ สมมติเราเดินไป โอ้ บ้านสวยๆของฉัน อ้า แล้วคุณก็จะตกโลก แล้วคุณก็จะตายฮะ กับดักนี้ไว้แกล้งเพื่อน อืม จึบ จึบ โอเค กับดักที่สองนะครับ คือกับดักกล่อง กล่อง กล่อง กล่องเรสโตน นี่ไง เนี่ย กับดักนี้ไม่ค่อยซับซ้อนนะ โคตรง่ายเลย ป้ายอยู่ไหน ให้เราเขียนป้ายว่า โอ้ย ชิ ชึบ อ่ะ เขียนว่าอะไรก็ได้ฮะ เช่นผมเขียนว่า free diamond อ่ะ เพชรฟรี D I M O N D ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะฮะ โอเค วางกล่องไว้ตรงนี้ ขุดลงไป ตามเดิมนะฮะ แล้วก็ขุดบล็อกหนึ่งวาง redstone เสร็จแล้ววาง ที เอ็น ที กับ กรวดเช่นเคยนะครับ หรือว่าจะวางทรายก็ได้นะครับ อ่ะสมมติทำอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็น survival นะครับ คนก็จะยืนตรงนี้ แล้วพอเราเปิดกล่อง มันก็จะ เฮ้ย เราก็จะตกลงตายอย่างนี้นะครับ อ่ะ ต่อไป ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคิดกับดักใหม่ๆ ทำต่อ part หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย